สวัสดีค่ะ พบกับคำแก้วค่ะในช่องเขยอีสานใต้เนาะค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะคำแก้วกสิมานำเสนอแนวทางความฝันของคุณแม่นุช ความฝันของคุณแม่นุชก็เช่นเคยค่ะ ใช้วิธีโทรถามคุณแม่เนาะว่าคุณแม่ฝันว่าจังไดแน่ล่ะค่ะให้คุณแม่บอกความฝันแล้วก็เลขที่คุณแม่ฝันเกี่ยวเนาะให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็ รับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ แล้วก็ช่วยแปลเลขตีเลขไปพร้อมๆกันเนาะ ค่ะงวดที่ผ่านมาเลขของแม่นุชก็หลุดไปเนาะแต่ก็ใกล้เคียงค่ะเฉียดไปเนาะค่ะ เดี๋ยวงวดนี้มาเอาใหม่ค่ะ ว่าคุณแม่น่ะฝันว่าจังใดแน่เนาะเดี๋ยวก็โทรหาแม่พร้อมๆกันเพราะว่าก่อนที่จะอัดคลิปคำแก้วก็ได้ ถามคุณแม่เรียบร้อยแล้วว่าฝันหรือยัง เดี๋ยวเราไปฟังความฝันของคุณแม่พร้อมๆกันค่ะ
ฮัลโหลได้ยินอยู่บ่
ฮัลโหล ค่ะได้ยินค่ะแม่นุชสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีจ้า
ค่ะ แม่คำแก้วกับโทรมาถามความฝันของแม่ค่ะ ในงวด 16 มีนาคม 67
จ้าจ้า
ค่ะค่ะแม่นุชสบายดีอยู่เนาะค่ะ
จ้าสบายดีอยู่โอ้ยหวดว่าหันที่ได้แห้งยังว่า
บ่ได้ตามโค้งสุดท้ายแม่เนาะ
ได้บ่โทษ จ้าบ่ได้ตามโค้งสุดท้ายแม่ฝันว่า สร้างคุณเอากล้วยมาให้เจ็ดสีแม่ตีเจ็ดเก่าเลยแม่ได้50 บาท
โอ้แม่นกล้วยกับเก้าเนาะ7หวีบ่แม่
กล้วยก็เก่าก็เลยว่าเจ็ดสีเพิ่นว่าสร้างเพิ่นเอามาเพิ่นก็มากองไว้นะแม่ก็นับโอ้ยได้เจ็ดตัวนี่เจ็ดเก่าแม่ตีเอาคนเขาก็ตีซ้ำผู้ละ50 50
โอ้เสียดายเนาะ
จ้าที่ไหน
แล้วยามใดแม่นุชสิมาบ้านคะ
วันที่5 เมษาจ้าวันที่5 เมษาจ้า
อ๋อ 5 เมษา
จ้า
ค่ะ เดี๋ยวก็จะได้ไปทำฝันของคุณแม่นุชแบบโตเป็นๆเนาะ
จ้าจบ
ค่ะ อันนี้ฟังแต่เสียงไปก่อนเนาะค่ะ
จ้า จ้าฟังเสียงไปก่อนจ้าเดี๋ยวกลับวันที่5
ค่ะ
เมษาเนี่ยล่ะคิดฮอดหลานคิดฮอดบ้านเต็มคนแล้วล่ะ
ค่ะ แม่นเขยอีสานใต้ก็คิดฮอดแม่นุชอยู่
จ้าจ้า
ค่ะ คุณแม่คะ ความฝันแม่นุชนี่แม่นุชฝันมื้อใดคะแม่
ฝันคืนวันที่5จ้า
คืนวันที่5ค่ะ
จ้า
คุณแม่ฝันว่าจังใดแน่คะ
พูดแม่ฝันเกี่ยวกับทางบ้านอยู่แล้วเนาะบัดนี้อัน
ค่ะ
ลูกชายอันควบจริงน่ะนะลูกชายเพิ่นเอาอันกุมารทองมาให้แม่แม่สององค์เพิ่นว่าเพิ่นเอามาเขาปลุกเสกจะได้แม่เพิ่นว่าแม่ก็เลยก่อนสิมาเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ก่อนสิมาแม่ก็เลยเอาไว้ข้างหลังตู้แม่ก็จะเก็บดอกไม้บอกเพิ่นว่าแม่สิมาทำงานหาเงินหาหยังเด้อดูแลบ้านอยู่บ้านกับน้องกับหยังแม่ก็เลยว่าเนาะ
อันนี้คือความจริงบ่คะ
บ้านนี้ก็เป็นคือ จ้าความจริง
อ๋อ ในความจริงก็คือ ค่ะ ก็เอาต่อเลยค่ะแม่
จ้า ลูกมันเอามาให้ จ้าลูกเอามาให้ บัดนี้แม่ก็เลยเอาไว้ข้างหลังตู้แม่ก็เก็บดอกไม้บูชาบูหยังเลี้ยงน้ำเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
น้ำแดงน้ำหยังแม่ก็เลี้ยงบัดมาคืนวันที่5แม่จึงได้ฮู้จักฝันบัด
ค่ะ
แม่นั่นฝันว่า จักเพิ่นย่างไปทางใดดอกเพิ่นย่างเพิ่นว่าเพิ่นย่างเข้าป่าเขาหยังฮ้องไห้ไปนำนะฮ้องไห้ไปนำแม่ก็เลยคือจังแม่นั่งว่าไปเหี่ยวหรือไปหยังนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่นั่งอยู่ในป่าแม่ก็นั่งเหี่ยวแม่ว่าผู้ใดผู้ใดมาฮ้องไห้อยู่ในป่าแม่ก็เลยว่าเนาะแม่ก็เลย
อืม
จอบมือไว้ไผฮ้องไห้นั่งอยู่สองคนมันหัวก็จุกๆเนาะ
ค่ะ
หัวก็จุกๆคือจัง อันนี้ก็ล่ะเพิ่นมัดจุกมัดหยังนั่งอยู่สองคน
ค่ะ
บัดนี้พอเห็นแม่แม่ก็โผล่ออกไปจากบ้านนะแม่นั่งอยู่น่ะโอ้ยแม่แม่เพิ่นว่า อันผมตามหาแม่มาจนแล้วผมบ่ได้หิวน้ำผมบ่ได้กินน้ำเพิ่นก็เว้าคือฮ้องไห้นะ
ค่ะ
ผมบ่ได้กินน้ำเลยแม่แม่ไปไสมาเอาแม่ก็มาทำงานก็เลยว่าแม่ก็เลยย่างมาป่านี่มาเหี่ยวมาหยังเป็นหยังล่ะโอ้ยแม่เมื่อบ้านเฮาเมื่อบ้านเฮาเฮือนเฮาหกเวลาบ่มีไผเมืองเลยเขาก็บ่ได้กินฮอดน้ำเพิ่นว่านะ
อ๋อ
แม่ก็เลยว่าอยู่ไสแต่อยู่เฮือนแม่เด้ที่แม่เอาเขาไว้ข้างหลังตู้น่ะเขาบ่ได้กินน้ำเลยเพิ่นว่า
อ๋อค่ะ
เพิ่นเว้าจังซี่นะบัดเพิ่นก็อยู่แม่สองคนเนาะคนหนึงก็อันข้างซ้ายคนหนึงก็ข้างขวาเพิ่นก็หิวเพิ่นสิเอาแม่เมื่อนะแม่ก็ว่างานเพิ่นบ่ทันแล้วแม่ว่าสิเมื่อวันที่5เมษาให้แม่เฮ็ดงานก่อน
ค่ะ
ขนาดแม่เอาจังซี่เด้อผมสิบอกแม่เด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็ลากแม่ไปต้นโพเนาะ หิวแม่ไปต้นโพนะ
ค่ะ
แม่แม่แม่มึงเด้อนี่แม่มึงซื้อเอาเลขเด้อกับแม่ซื้อเลขแม่เมื่อบ้านเฮาเด้อแม่อย่ามาเฮ็ดงานออกเพิ่นว่าเฮือนเฮาอยู่บ่ได้เลยแม่มันโอกเพิ่นว่า
ค่ะ อ๋อ
เพิ่นเว้าจังซี่เลยนะ
ค่ะ
บัดนี้ มึงเลขนี่แม่แม่ซื้อเอาซื้อเอาแน่เพิ่นว่านี่ต้นโพเพิ่นว่าต้นโพจะอยู่ไสคืออยู่เป็นวัดก็บ่แม่นวัดแหมมันเป็นต้นโพสองต้นเรียงกัน
อ๋อ
ต้นโพเหลื่อมเด้บัดนี้ต้นโพน่ะมันมีผ้าเหลื่อมนะผ้าเหลื่อมเพิ่นเอาอ้อมไว้ในต้นโพนะ
ค่ะ อ๋อที่เขามัดต้นโพไว้
จ้าเขามาต้นโพไว้บัดเพิ่นก็ชี้บอกแม่แม่ก็เห็นเลขนั่นมัน714แล้วก็เลยลงมาอีกวักหนึ่งมันเห็น68
อ๋อ 714แล้วก็
จ้า จ้า 714
อีกบรรทัดหนึ่งก็68
จ้า68
อ๋อค่ะ
ฝันในคืนนั่นแหละบัดนี้เพิ่นก็เลยบอกแม่ว่าแม่แม่ซื้อเอาเด้อกับแม่ซื้อแล้วให้แม่เมื่อบ้านเฮาแม่จะมาทำงานได้เออแม่สิเมื่อดอกไปเมื่อบ้านเฮาเด้อไปเมืองบ้านเฮาให้สะอาดโอ้มันสกปรกบ่เป็นตาอยู่เลยแม่เพิ่นก็ว่าขจัดแม่ก็อยู่นี่ วันที่5แม่สิเมื่อบ่เมื่อแม่สิเมื่อวันที่5เมษาเพิ่นก็ปิ้งไปเลยในความฝันนั่นแหละ
อ๋อหายไปเลย
แม่ก็เลยแปลกว่ามาฝันบัดนี้ก็เลยโทรไปบอกลูกว่าเอาน้ำให้เพิ่นในดื้ออยู่ตึงๆลูกชายก็เลยเอาน้ำ
อืม ค่ะก็แม่ก็ฝันประมาณนี้เนาะ
แม่ฝันแปลก จ้าแม่ฝันประมาณนี้แหละบัดนี้มาเมื่อคืนนี้เด้อบัดนี้ฝันตัวนึงขอตัวนึงเนาะเมื่อคืนนี้
ค่ะ ค่ะ
บ้านพี่สาวอยู่มุกดาหารพุ่นล่ะในความฝันนี่นี่ฝันเมื่อคืนก่อนสิแจ้งเลยพี่สาวว่าหนูเอ้ยซื้อเอาแน่เด้อเลขนั่นเอ้ยฝันดีดีเด้มันสิถือซื้อเอาแน่ตัวใดเลยเอ้ยในความฝันได้นี่โทรศัพท์หากันนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เอ้ยก็โทรมาหาตัวใดเลยเอ้ย750ซื้อเอาเลยเพิ่นว่าจังซี่แม่ก็จะเดินตื่นเลยเมื่อคืนนี้เลยนี่
750 อ๋อ
จ้า
ไอ้ยายคนนี้นี่แม่นคนเดียวกันกับที่แม่นุชเคยฝันเห็นเขาแล้วก็ถูกเลขบ่คะ
จ้า จ้ามาลามาลาเคยเห็นฝันเห็นแล้วก็ถือเลขน้ำเพิ่นน่ะนะ
อ๋อ ค่ะ ถ้าแม่นุชฝันเห็นเอื้อยคนนี้ยามใดสิถูกเลขเนาะ
สิถือเลขเลยน่ะนะแม่ก็แปลกเห็นเพิ่นโทรมานะในความฝัน
ค่ะ อ๋อ
ซื้อเอานี่เด้อแม่ก็จำนี่หูเลยได้คล่องเลยตื่นขึ้นยามมื้อเช้าแม่ก็ลุกนึ่งข้าวมาเฮ็ดงานนะ
ค่ะ ค่ะ
750เพิ่นว่า เพิ่นเว้าเมื่อคืนนี่เด้นี่
ค่ะสรุปแล้วแม่นุชก็มีฝันสองฝันเว้าสู่ฟังเนาะ
จ้า
ก็คือฝันว่ากุมารทองนี่ในเรื่องจริงนะมีอีหลีก็คือคุณแม่น่ะบูชากุมารทองสององค์
จ้าสองฝัน จ้า จ้าจ้า
มาไว้เทิงหลังตู้แต่คุณแม่ไปเฮ็ดงานกรุงเทพก็เลยบ่ได้ให้ข้าวให้น้ำให้หยังถวายเนาะ
จ้า จ้า จ้าจ้า
บัดนี้เขาก็เลยตามไปเข้าฝันแม่นุชแล้วก็บอกให้แม่นุชกลับบ้านเพราะว่าเขาบ่มีหยังกินแล้วก็เรือนรก
จ้า จ้า
ก็คือบ้านนี่รกเนาะ
จ้า
ก็เลยแม่นุชก็ว่ากลับบ่ได้ต้องเฮ็ดงานกุมารทองก็เลยลากแม่นุชไปเบิ่งเลขอยู่ต้นโพธิ์
จ้า จ้า จ้า
ค่ะเลขที่คุณแม่เห็นที่ต้นโพธิ์ก็คือ714แล้วก็ 68
จ้า 714จ้า 68
ค่ะ แล้วก็อีกฝันหนึ่งก็คุณแม่ฝันว่าพี่สาวมาฮ้องบอกเลขใกล้สิแจ้งเนาะ
จ้าจ้า
ก็คือ750
750 จ้า
ค่ะซึ่งพี่สาวคนนี้นี่แม่นุชฝันเห็นยามใดนี่สิมีโชคถือเลขเนาะ
ถือเลขแม่ถือเลข จ้า
ค่ะแล้วแม่นุชจะตีตัวไหนอีกบ้างคะนอกจาก714
จ้า
68แล้วก็750
คันแม่ฝันเห็นเพิ่นยามใดตัวนี้คือเพิ่นห้องบอกแม่เนาะแม่ก็ฝันเห็นยามใดแม่สิถือเลขบ้านเพิ่นตลอดบ้านเลขที่เพิ่น61
ค่ะ 61
จ้า
อ๋อ61ไอ้เขียน61 ให้อีกนะอ้าย
จ้า
ถ้าฝันเห็นพี่สาวเลขมักสิออก61แม่นๆค่ะหนูจำได้แม่นุชสิบอกจั่งซี้ตลอดเนาะ
จ้า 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 จ้าบ้านเลขที่เพิ่นน่ะนะ
ค่ะ ค่ะก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับฝันของแม่นุชเนาะ
จ้าจ้าแม่ก็ได้ลอตเตอรี่ละ2ใบ714
ค่ะมี อ๋อแม่นุชซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วสองใบ 714
จ้า2 ใบจ้า
ค่ะ
จ้า
เลขแม่ก็มี714 68ก็อย่าลืมกัน98เนาะ
จ้า จ้า
ค่ะ แล้วก็750แล้วก็61
จ้า
ค่ะ ก็มีประมาณนี้ จำได้ว่างวดนั้นแม่นุชฝันเกี่ยวกับพี่สาวแล้วเลขออก61ค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะ ก็จำได้เนาะ ค่ะก็มีประมาณนี้เนาะค่ะก็ขอบคุณแม่นุชหลายๆค่ะ
จ้า จ้า
ค่ะ ที่มาบอกความฝันสู่ฟังเนาะก็คุณแม่นุชนี่ก็ถือว่าฝันแม่น
จ้า
แล้วถ้าเคยฝันเห็นพี่สาวแล้วเลขมันก็จะออกเนาะ
จ้า
ค่ะ ก็ให้แม่นุชถูกเลขจะได้กลับบ้านเหมือนที่กุมารทองบอกเนาะ
จ้าจ้าโอ้ยแม่
บอกว่าแต่กุมารทองขึ้นฮอดนะคำเกี่ยวกับเขยอีสานใต้ก็ขึ้นฮอดคือกัน
เออแม่ แม่แม่โอ้ยจังว่าฝันเป็นคนหัวลูกจังว่าเพิ่นคิดฮอดเฮือนก็สกปรกอีหลีล่ะมีคนบอกว่าใหม่ๆโดนเต็ม
ค่ะ ค่ะ ผ่านไปย่ำใดก็ซองหาแต่แม่นุช
จ้า จ้า
ค่ะค่ะก็ขอวางสายเท่านี้เนาะแม่เนาะจังค่อยเว้ากันใหม่เนาะค่ะ
จ้า จ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ ก็ฝันของแม่นุชเนาะค่ะ อย่างที่บอกเนาะค่ะ ก็คือมีสองฝันแต่ก็มีเลขเลย ก็ไม่ต้องแปลหยังมากมายเนาะฝันเห็นกุมารทองน่ะ มาลากไปดูเลขที่ต้นโพเนาะก็เห็นเลขเลยก็คือ714แล้วก็68 68ที่แม่นุชมองเห็นก็อย่าลืมกัน98เพราะ6กับ8อาจจะตีลังกาเนาะแล้วก็เลขอีกเลขหนึ่งก็คือพี่สาวมาตะโกนบอกเลขก่อนที่แจ้งเนาะค่ะ อันนี้ฝันก่อนที่แจ้ง ก็คือ750ก็อย่าลืมตัดเลนเนาะ75 70แล้วก็50แล้วก็อีกหางหนึ่งที่แม่นุชฝากไว้ก็คือฝันเห็นเนี่ยพี่สาวยามใดมักสิออกเลข61 61ก็คือบ้านเลขที่ อันนี้ ตั้งแต่เป็นปีๆ2 ปีมาแล้วเนาะคุณแม่นุชเคยเว้าฝันเกี่ยวกับพี่สาวแล้วมันก็ออก61อีดีค่ะเหมือนที่แม่บอกเลย เนาะค่ะก็ฝากไว้เป็นแนวทางความฝันของคุณแม่นุชในงวด16มีนา67นี้เนาะตัวเลขก็สวยงามอยู่ค่ะแม่นุชเองก็ซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้แล้วบ่ดีบ่แน่เนาะค่ะอาจจะออกเลขตัวนี้ก็ได้ค่ะก็ น้องจุ๊บจิ๊บเนาะฝันก็619เลขที่น้องจุ๊บจิ๊บฝันเนาะ619ก็มาตรงกับแม่นุชที่61 6191นี่นะเนาะค่ะก็ตรงกันอยู่ค่ะ ก็ ฝากพิจารณาไว้เนาะค่ะเป็นอีกแนวทางหนึ่งความฝันของคุณแม่นุชค่ะแล้วก็จะตามความฝันของท่านอื่นๆให้ด้วยเนาะค่ะอยากดูความฝันของใครหรือท่านไหนก็คอมเมนต์มาได้แล้วก็ท่านผู้ชมเองเนาะค่ะฝันว่าจังใดอยากให้แปลเลขแปลฝันก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เนาะเดี๋ยวจะมีคำแก้วแล้วก็ท่านผู้ชมท่านอื่นๆเขาจะแปลให้ด้วยเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ